ค่ะน้องเกลลี่ อย่าลืมกดติดตามน้องเกลลี่นะคะ สวัสดีค่ะวันนี้น้องเกลอยู่กับพี่หมีพี่หมาค่ะ
ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะคะ วันนี้น้องเกลลี่จะมารีวิวอะไรคะ
ค่ะ
ไข่เซอร์ไพรส์จากเซเว่นใช่ไหมลูก อ่า มีสีชมพูของผู้หญิงแล้วก็มีสีฟ้าของผู้ชายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าข้างในเป็นอะไร ก่อนอื่นอื่นเลยเรามาดูกันก่อนนะคะ อันนี้ลูกสีฟ้า นี่ลูกสีฟ้านะคะ เป็นของผู้ชายนะคะ มันก็จะเป็นรูปรถแบบนี้นะคะ ข้างในเนี่ยสงสัยจะเป็นรถแน่ๆเลยนะคะ เอาต่อไปขอของผู้หญิงเลยค่ะ อันนี้ของผู้หญิงค่ะ สีชมพู เป็นรูปบาร์บี้เจ้าหญิงสวยงามมาก เราซื้อมาในราคา ยี่สิบห้า บาทนะคะ น่ารักมากๆเลย เกลลี่แกะแล้วแกะเลยค่ะ อ่า เราจะมาดูกันนะคะว่าข้างในคืออะไร แกะของผู้หญิงก่อนใช่ไหมคะลูก
น้องเกลแก่ค่ะ
ว้าว
ว้าว
อะไรคะ
สติกเกอร์
โอ้ น้องหนูได้เป็นที่แปะตู้เย็นค่ะลูก นี่นะคะ นี่ที่แปะตู้เย็นนะคะ เนาะ แล้วก็อันนั้นเป็นใบของมันเนาะ อ่ะหนูเปิดให้หมดเลยลูก อ่า
โอ้
ว้าว จ้า อ่ะต่อไปแกะของมาเลยลูก นี่ อันนี้จะได้เป็นอะไรเนี่ยกิลลี่
ไม่รู้อะค่ะ
เอาลองแกะก่อนเร็ว
เกมของผู้ชาย
แกะของผู้ชายเลยเหรอ อันนี้ก็จะเป็นลูกอมนะคะ
โอ้
แบบนี้นะคะ ไหนของผู้ชายได้แบบไหนคะ
แม่
ว้าว ตื่นเต้นจังเลย เป็นอะไรอะลูก ว้าว เราต้องแกะข้างในดูว่ามันคืออะไร อ๋อ มันเหมือนโยโย่เลย เดี๋ยวแม่แกะนะคะ นี่นะคะของผู้ชาย สีฟ้าฟ้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะได้ลูกอมเหมือนกันนะคะ ข้างในมันก็จะเป็นลูกอมนะคะ รสส้มรสสตรอเบอรี่นะคะ ไหนดูนะสิลูก อันนี้นะคะของผู้ชายเนาะ ลูกละยี่สิบห้าบาท คุ้มไหม
ไม่
ไม่คุ้มนะ เพราะว่าของเล่นมันน้อยมากๆเลยใช่ไหมลูก ใช
อันนี้ใหญ่ก่ว่าอันนี้เล็กสุด
ค่ะมันเล็กนะของเล่นน่ะ ดูของผู้หญิงซิได้แค่อันนี้เองอ่ะ ยี่สิบห้าบาท เนาะ แล้วก็ลูกอมสองเม็ดเองเนาะ
นี่มันมีเชือกค่ะ
แต่ก็ได้ลุ้นนะคะ ตอนนี้ข้างนอกบ้านเราเนี่ยฝนตกแรงมากๆเลยเนาะเกลลี่เนาะ อ่าโอเคค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้แม่เกดกับน้องเกลลี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วมีอะไรอยากจะให้เรารีวิวในเซเว่นก็คอมเมนต์มาบอกได้นะคะ เราจะตะลุยเซเว่นให้ทั่วประเทศไทยเลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เรานะคะ บ๊ายบาย